ให้คืนเมือมาบ้านเฮา มาเบิ่งผู้เฒ่าเพิ่นของหาลูกหลาน มีโอกาสกะวางแน่เด้อการงาน คิดฮอดผู้ของทางอยู่บ่อนบ้านนาเฮา
ผจญภัยเอาชีวิตรอดในกลางป่า ตอนນີ້ 8 ໂມງແລງ.
บ้านเฮากะส่ำบ้านเฮานี้ละนา
ໄມ້ປຽກ.
คุณค่าอยู่ดินอยู่หญ้าเป็นมูลมัง อีพ่ออีแม่เพิ่นพาเฮ็ดพาสร้าง เป็นหนทางทำมาหากินบ่อดตาย มากินกับข้าวลวกผักกับป่นฝีมือแม่ ไปหว่านแหหาอยู่หากินกับอีพ่อ ไปอยู่เมืองใหญ่ภาพจำเก่าลืมแล้วไปหนอ คันยังคิดพ้อให้ฟ้าวกลับมาเวลายังมี
ຄວາມເກົ່າລືມແລ້ວລະນໍ ຫາກຍັງຄິດພໍ້ ເວລາຍັງມີ ບັກຫຼ້າເອີຍ ເມືອບ້ານເຮົາໄດ້ມື້ໃດຄ່ຳ ແມ່ຖາມຢ້ຳໆ ໃນໃຈຢາກໃຫ້ເມືອບ້ານແດ່ ກັບມາເບິ່ງໜ້າ ເຕີມຜັກເຕີມແຮງໃຫ້ພໍ່ແມ່ ເລີກຄວາມເຫງົາລະແກ່ ເມືອບ້ານເຮົາແດ່ເດີ ກ່ອນຄ່ຳ. ບັກຫຼ້າເອີຍ ເມືອບ້ານເຮົາໄດ້ມື້ໃດຄ່ຳ ເພິ່ນຖາມຢ້ຳໆ ໃນໃຈຢາກເວົ້າເມືອບ້ານແດ່ ກັບມາເບິ່ງໜ້າ ເຕີມຜັກເຕີມແຮງໃຫ້ພໍ່ແມ່ ยามความเหงารังแก เมือบ้านเฮาแน่เด้อก่อนค่ำเนาะ ชีวิตคนบ้านนอกก็ส่ำนี้ล่ะ กินอยู่กับบ้าน เที่ยวอยู่กับบ้านเฮานี่แหละ คนอยู่ข้างฮั้วข้างสวนเนาะ